สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกี้มี cleansing นมแพะแบรนด์ซิสค่ะ ที่เขาบอกว่าเลิศมากๆ และเขาก็มาด้วยสำลีออร์แกนิกไม่ฟอกสีนะคะ วันนี้นะคะเราไปดูกันดีกว่าว่าสาวิจะล้างหน้าแบรนด์ซิสได้สะอาดขนาดไหน เริ่มต้นเลยค่ะ cleansing ตัวนี้นะคะก็เป็นเช็ดมาร์กแล้วก็บำรุง เขาสามารถทำความสะอาดสิ่งสกปรกและเครื่องสำอางได้หมดจดมากๆ แล้วก็พร้อมบำรุงในตัวด้วยค่ะ ลดการเกิดสิวอุดตัน แล้วก็สิวอักเสบแถมยังไม่ระคายเคืองผิวด้วยนะคะ ความรู้สึกของกี้เนี่ยหอมมากๆเลยนะ แล้วก็รู้สึกว่าผิวเนี่ยนุ่มมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นทั้ง cleansing แล้วก็บำรุงในขวดเดียวกันเลยนะคะ พอหลังคลีนหน้าเสร็จเนี่ยกี้ก็จะมาร์กหน้าต่อประมาณ 10-15 นาทีเลยค่ะ ดูเนื้อของน้องเขานะคะ เนื้อเขาจะเป็นแบบ นุ่มๆนะคะ เหมือนน้ำนมนะคะ ที่สำคัญคือหอมมากๆเลยค่ะ กี้จะใช้สำลีประมาณ 2-3 แผ่นในการคลีนหน้านะคะ ก็สะอาดหมดจดแล้ว ใครอยากลองก็ไปหาซื้อกันได้นะ